สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักเช่นเคย FC ใหม่ FC เก่านะคะเพื่อนจ๋าขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อนจ๋าพี่ใจจะพามาสรุป4นอยของวันที่18เนาะก่อนไปสรุปก็ตามธรรมเนียมนะคะต้องฟังคำเตือนทางช่องเป็นเพียง สื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าอายุ18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋ารับชมเพื่อความบันเทิงจัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเพื่อความสนุกสนานนะคะเพื่อนจ๋า โอเคเราก็มาสรุปเลยเนาะหน่วยเฉพาะกิจนะคะผลที่ออก65534นะคะเพื่อนๆจ๋าพี่ใจจะพูดประจำเนาะว่าเลขตัวแทนพี่ใจจะไม่ทิ้งเห็นไหมคะเพื่อนๆเข้ามาจริงด้วย มาในเลขตัวแทนนะคะเพื่อน34นะคะ34จะเป็นตัวนี้นะพี่ใจทำอันนี้ไว้นะคะเพื่อนถ้าเกิดว่า เพราะว่า8กับ3เขาจะเป็นตัวเดียวกันนะ นี่นะคะเพื่อนจ๋าอาจจะดูเยอะไปหน่อยนะอยู่ที่ว่าใครชอบตัวไหนเนาะบางทีเพื่อนอาจจะชอบตัวที่ พี่ใจวางเป็นเลข พี่น้องอะนะคะเพื่อน ก็55พี่ใจก็ไม่มีนะคะเพื่อน55พี่ใจไม่มีนะคะ ต่อไปรอบน้อยพิเศษค่ะผู้น้อยพิเศษผลออก72241นะคะถ้าเลขเบิ้ลพี่ใจไม่มีนะวันนี้นะคะเพื่อน7ก็ได้เลขวิ่งนะคะได้วิ่งรูดนะคะได้วิ่งไม่ใช่ได้รูดค่ะเพื่อนแต่4เห็นไหมคะเพื่อน บางทีเนี่ยถ้าเข้ามาตัวใดตัวหนึ่งจะต้องไปอยู่หลักร้อยหรือไม่ก็ มาคู่นะคะแต่วันนี้เขาจะมา ตัวนี้มาเลขวิ่งหลักร้อยนะคะส่วน41นะคะเพื่อน นะคะ4ก็มาในวิ่งรูด41นะคะถ้าใครรูดก็ได้ เนาะ41เนาะ รอบปกติค่ะรอบปกติผลที่ออก13647นะคะเพื่อนๆจ๋า ก็ได้รูด6336นะคะเพื่อนๆจ๋า36ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ พี่เจกาปีกไว้อยู่นะ3639นะถ้าเกิด จะเอาตัวใดตัวหนึ่งจะต้อง ก็ต้องเอาไปทั้งคู่แล้วแต่ใครจะชอบ นะคะเพื่อนๆ3663นะคะเป็นตัวนี้ก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ พี่เจก็ทำนี้ไว้อยู่นะคะ3663นะ คะจะเข้าในวิ่ง6เนาะสำหรับ47นะคะ47ก็จะ47มีไหม47พี่เจก็ไม่มีเนาะ นะคะ รอบ VIP ค่ะนอย VIP นะคะผลที่ออก11868นะคะ รอบนี้มาคู่เลยนะคะเพื่อน นะคะ6ก็มา8ก็มาแล้วก็มาคู่ด้วยนะคะได้3เด้งเลยนะคะ เนี่ยพี่ใจบอกว่าจับคู่ก็ได้นะคะหรือไม่ก็จะเป็นตัวแทนกันหรือใครจะชอบอย่างนี้หรือจะรูดอย่างนี้หรือรูดอย่างนี้นะคะพี่ใจพูดประจำเนาะ ก็อันนี้ก็จะได้2 3เด้งนะคะ ได้ชู่เจาะด้วยถ้าเกิดพี่ใจพูดแล้วว่าสามารถจับคู่ไขว้ก็ได้36ก็ได้38 68 39 69อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนถ้าใครชอบ ชื่นชอบตัวไหนพูดถึงถ้าจับคู่มันก็ไม่เยอะนะถ้ามันมาอย่างเมื่อวานก่อนก็เข้า3ตัวเนาะ ที่พี่ใจทำไว้แบบนี้เข้า3ตัวตรงเลยในรอบปกตินะคะเพื่อน โอเคนะคะเพื่อนจะก็ยินดีกับพี่น้อง FC เก่าน่าจะดูออกนะน่าจะเข้าใจแล้วที่พี่ใจลงคลิปให้ดูนะคะเพื่อนจะ เนาะก็น่าจะจับทางถูกเหมือนกันนะคะเพื่อนจะ โอเคนะคะเพื่อนวันนี้ ก็ไปวันที่19วันที่19วันนี้พี่ใจก็ให้เด่นอยู่ที่6 7 8นะคะ6กับ9นะคะ7กับ4 8กับ3คือสามารถจับคู่ได้ในนี้นะแต่พี่ใจก็จับคู่ให้แล้วนะคะจับคู่ไปให้ในแล้วสังเกตได้เลยนะคะเพื่อนๆจะ6 9นะคะ7 4อย่างเงี้ย8 3แล้วก็7อย่าง6ก็จะมี6 7เห็นไหมคะ6 7 6 3 6 8นะ6 4อย่างเงี้ยค่ะพี่ใจจะจับไปหมดแล้วนะคะเพื่อนสังเกตดูนะคะเพื่อนๆชื่นชอบตัวไหนก็สามารถจับเองได้ในนี้ก็สามารถจะจับสลับได้นะคะเพื่อนจ๋าเพราะว่าบางทีก็ พี่ใจก็วาง สลับ บางทีมันก็สลับเที่ยวสลับรอบนะคะ เนาะ เน้นรูดนะคะ เพราะว่าบางทีตัวเด่นน่ะแล้วบางทีก็จับไม่ตรงอย่างนี้ค่ะก็เสียดายเนาะ บางทีก็จะมา2ตัว3ตัวอันนี้นะคะเพื่อนเขาเคยเข้า3ตัวนะแบบนี้เขาเคยเข้า3ตัวนะคะเพื่อนจะ6 9 9 6เขาก็เคยจับคู่กันนะ อันนี้พี่ใจทำให้ดูนะคะเพื่อน วันนี้พี่ใจจะได้แต่0นะ นะคะเพื่อนๆจ๋า สำหรับแยกนะพี่ใจดูตามสถิตินะสถิติเท่าเขาเคยออกนะคะเพื่อนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะเพราะว่า ตามสถิติถ้ามาได้ เลข รวมยอดนะคะ ถ้าบวกกันแล้ว ตกเลขมาแบบนี้นะคะส่วนมากจะเป็นตัวนี้นะเพื่อนๆจะเป็นอย่างนี้นะ บางทีเขาก็จะมา6บางทีก็จะมา9บางทีก็มา0พี่เจก็เลยต้องวางแต่ว่าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็สามารถหยิบจับเอาได้นะคะเพื่อน นะคะ ก็ ก่อนออกไปนะคะเพื่อนจ๋าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ใจด้วยนะคะเพื่อนจ๋าเพื่อจะได้ ส่งไปให้เพื่อนๆที่ยังไม่เห็นไม่รู้นะคะเพื่อนๆ FC ใหม่ก็กดกระดิ่งไว้นะคะบางทีพี่ใจลง ถ้าเกิดพี่ใจลงทันนะปกติพี่ใจก็จะตั้งเวลา9โมงนะคะ9โมงเช้าของทุกวันแต่ว่าถ้าไม่ทันมันก็อาจจะเลื่อนไปบางทีพี่ใจก็มีภารกิจเนาะ ก็ ว่ากันไปตาม สะดวกนะคะเพื่อนจ๋าพี่ใจก็จะพยายามจะลงให้นะคะเพื่อนจ๋า ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีโชคมีลาภตลอดไปนะคะสวัสดีค่ะ